รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วายดีเน็ทเวิร์ค รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรไทยน่ารู้นะคะ เช้านี้มิ้นอยู่ที่ตำบลบางกะไห่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งเราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะ ที่ปัจจุบันหันมาทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็ผลผลิตเพิ่มขึ้นประมาณ 30-40% เลยนะคะ เทคนิคของเกษตรกรท่านนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
พร้อมพาคุณได้ก้าวไป หันมาทางนี้นี่สิดีเน็ทเวิร์ค มีทุกอย่างให้คุณเลือกฝัน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะมินก็อยู่กับคุณปานีสายหยุดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียกพี่ปานีแล้วกันเนาะเป็นยังไงบ้างปลูกข้าวมากี่ปีแล้ว
ค่ะ ก็ประมาณ3 ปี
ค่ะ เห็นบอกว่าปีนี้ผลผลิตดีขึ้นมีการเพิ่มผลผลิตเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงมายังไงคะ
ดีขึ้น ก็พอมาเริ่มใช้ตัวสารปรับสภาพดินเนี่ย
ค่ะ
ข้าวที่เริ่มปกติแล้วจะออกรวงไม่เสมอน่ะ
อ่า
เขาก็จะออกพุ่งมาพร้อมกัน
ค่ะ
แล้วเวลาเหลืองเขารวงเขาก็จะเหลืองเสมอกันเลย
ลักษณะที่พุ่งออกมาพร้อมกันนี่ลักษณะที่เราดูโดยทั่วไปเนี่ยเราสามารถสังเกตได้จากอะไรคะ
ก็สังเกตได้เวลาเขาออกเนี่ยรวงเขาจะตั้งสวยเลย แล้วใบจะตั้งแหลมสังเกตดูนาข้างๆไงที่คู่กับเรา
อืม ค่ะ อ๋อเอามาเปรียบเทียบกันว่าลักษณะมันแตกต่างกันแล้วตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่แล้ว
เปรียบเทียบกัน ค่ะ ค่ะ เนี่ยเข้า90 วัน3 เดือน
90วันก็ประมาณ3เดือน
ค่ะ
ก็ถือว่าผลผลิตที่ได้จากวันนั้นลักษณะแตกต่างจากครั้งที่เราไม่เคยมีการดูแลที่ดีอย่างนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เนี่ยเราไม่ต้องดูอะไรเลย
ค่ะ
<chuckles>
เอาฉีดแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเลยเหรอคะ
เราไม่ต้องทำฉีดครั้งเดียวแล้วเราไม่ต้องทำอะไรอีกเลยเนี่ย
ถามนิดนึงว่าที่เราดูแลรักษาค่ะเทคนิคต่างๆเนี่ยเราใช้ในอัตราส่วนเท่าไหร่
ก็1 ซอง
อืม
20 กรัมต่อน้ำ40
ค่ะ
ลิตร
ค่ะทั้งหมด
ค่ะ
ทุกตัวเนี่ยเรามีอะไรบ้างคะ
ก็มีปรับสภาพดิน
อา
แล้วก็เพิ่มผลผลิตกรดซิลิก้าแล้วก็กรดอะมิโน
ค่ะ อ๋อเราใช้รวมกันเลยเหรอคะ
ค่ะ 4 ตัวใช้รวมกันเลยครั้งเดียว
ก่อนหน้านี้ได้เท่าไหร่
ก่อนหน้านี้ได้7 เฟียน
7เกวียนหรือ7ตัน
7 ตัน
ในพื้นที่13ไร่เลยหรือเปล่าคะ หรือ 10 ไร่
พื้นที่ อันนี้10 ไร่
อ๋อในพื้นที่ 10 ไร่เราได้ 7 เกวียน
ค่ะได้ 7 เกวียน
แล้วตอนนี้นะคะคาดว่าจะได้เท่าไหร่
คาดว่าน่าจะได้ถึง9 ถึง 10 เกวียน
9 ถึง 10 ก็คือเพิ่มขึ้นประมาณ 30-40% เลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวตอนนี้พักกันก่อนนะคะช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยถึงเทคนิคการดูแลข้าวให้มีผลผลิตดีอย่างนี้นะคะแล้วก็รอบต่อไปเนี่ยคุณพี่ปานีเขามีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น เฉพาะ 50 ท่านแรก รับฟรี 1 ไร่เพื่อทดลอง
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วายดีเน็ทเวิร์ค รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
ฝัน หากในวันนั้นคุณยังทำไม่ได้
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ยไม่ใช่ข้าวของฉันนั้นลากขาวลากยาวลากแข็งแรงกินปุ๋ยดีเพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นใช้แล้วรากขาวรากยาวรากแข็งแรงรากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
กว่าจะมาเป็นเขาทรายกาแล็กซี่อย่างทุกวันนี้ผมต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักซ้อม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 ฝึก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 ทุกวัน และในวันนี้ ผมก็เลือกโกเลจินดูแลตัวเองครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ยไม่ใช่ข้าวของฉันนั้นลากขาวลากยาวลากแข็งแรงกินปุ๋ยดีเพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้กับสถิติการชก 50 ครั้ง ชนะ 49 ครั้ง โดยชนะน็อกถึง 43 ครั้ง เขาทรายกาแล็กซี่ ปัจจุบันยังคงโลดแล่นบนผืนผ้าใบด้วยการเป็นเทรนเนอร์ และมีงานแสดงต่อเนื่องในวงการบันเทิง
โอเคพร้อมครับ
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไร ตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้นและต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ 9 ชนิดดูแลคุณ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ยไม่ใช่ข้าวของฉันนั้นลากขาวลากยาวลากแข็งแรงกินปุ๋ยดีเพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้เขาทรายกาแล็กซี่
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไร ตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้น และต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ 9 ชนิดดูแลคุณ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วายดีเน็ทเวิร์ค รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
อยู่ในช่วงที่ 2 ของรายการเกษตรไทยน่ารู้นะคะ ยังมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเทคนิคการดูแลข้าวให้ผลผลิตดีขึ้นนะคะ เมื่อช่วงที่แล้วเราพูดถึงผลผลิตที่คาดว่าจะได้รับแล้ว ถามหน่อยว่าเรื่องศัตรูพืชเรื่องข้าวดีดเนี่ยเป็นปัญหาที่เกษตรกรปลูกข้าวส่วนใหญ่จะเจอเราเจอไหมคะ
ใช่เรายังไม่เจอ
อืม
เพราะว่าของเรายังทำแค่2ครั้ง
2 ครั้ง
ปกติข้าวดีดนี่เขาจะทำถึง3ครั้ง
ค่ะ เห็นบอกว่ามีการเตรียมความพร้อมที่จะเอาเทคนิคจากครั้งนี้ไปปรับใช้ในครั้งต่อไปยังไงบ้างพี่ปานีเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะก็พอจะตีดินเสร็จก็จะฉีดปรับสภาพดินเลยเพื่อจะไปย่อยสลายเม็ดข้าว
ค่ะ ก็คือเริ่มต้นเลย
ค่ะตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ แล้วพอหลังจากนี้ล่ะคะเราทำอะไรต่อ
ก็หลังจากนี้เรา ประมาณ30วันเราก็จะต้องฉีด ตัวกรดอะมิโนเพื่อป้องกันเพลี้ย
ค่ะ
กรดอะมิโนกับซิลิก้าเพื่อป้องกัน
ประมาณ 30 วัน
หนอนและเพลี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมีอีกไหม
หลังจากนั้นก็ เดือนครึ่งเราจะต้องฉีดเพิ่มผลผลิต เหมือนที่เราฉีดครั้งนี้
อืม ค่ะ อ๋อ ก็เดือนครึ่งก็ฉีดเพิ่มผลผลิตเลย
ค่ะ ฉีดเพิ่มผลผลิตเราต้องฉีดซิลิก้ากับกรดอะมิโนอีกเพื่อป้องกันเพลี้ยเหมือนครั้งนี้เลย
อ๋อ
จะได้ไม่ต้องฉีดยาเคมีซ้ำ
ค่ะ และในเรื่องของอัตราส่วนล่ะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลย เรามีการเตรียมความพร้อมว่าเราจะต้องใช้อัตราส่วนในปริมาณเท่าไหร่
ก็1ซองต่อ1ไร่ค่ะ
1 ซองต่อ 1 ไร่ อันนี้ก็คือตั้งแต่ครั้งแรกก็คือครั้งเตรียมดิน
ค่ะ เตรียมดินค่ะ
พอหลังจากนั้นพอเตรียมดินเสร็จครั้งที่2อัตราส่วนเท่าไหร่คะ มีอะไรบ้าง
ก็ ครั้งที่2เราก็จะต้องใช้ตัว วัคซีนกรดอะมิโนกับซิลิก้า
ค่ะ
แล้วก็ตัวเพิ่มผลผลิตเราจะใช้ประมาณเดือนครึ่ง
อืม
ก็ต้องใช้กรดอะมิโนกับซิลิก้าอีก
ค่ะ แล้วปริมาณที่เราใช้เนี่ยเราใช้ยังไงพี่ปานีอัตราส่วนเท่าไหร่
ก็อัตราส่วนเท่าเดิม
เท่าเดิม 1 ซอง
20 1ซองน้ำ40ลิตร
ต่อ 1 ไร่เหมือนกัน
ค่ะต่อ 1ไร่
ค่ะ แล้วในครั้งที่3ล่ะคะอัตราส่วนยังไงบ้าง
เท่าเดิม
เท่าเดิมเลย
ค่ะ
ลักษณะต่างๆเนี่ยเราได้พี่ปานีได้ดูไปถึงเรื่องเบื้องลึกไหมว่ารากมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูค่ะ
อยากดูจังเลยค่ะดูได้ไหมคะตอนนี้
ค่ะได้ค่ะ
อ่ะลองตอนนี้มันอาจจะแน่น แน่นบ้างใช่ไหมคะพี่ปานี
ใช่เพราะว่าน้ำมันแห้งแล้ว
อ๋อแต่ก็ยังดึงมาง่ายดายนะคะอ่ะค่ะขึ้นมาค่ะ ค่ะ อ่า โอ้โห
เนี่ยรากยาวรากเขาจะยาวแล้วก็ขาว
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าข้าวเนี่ยจะดีไม่ดีเราจะต้องดูที่เรื่องของราก เพราะว่ารากเป็นส่วนหนึ่งในการดูดซึมอาหารใช่ไหมพี่ปานีพอรากของเราดีแล้วเนี่ยลำต้นของเราก็จะดีแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็รวงข้าวเม็ดข้าวก็จะดีขึ้น
รวงก็จะดีปกติมันจะอยู่ประมาณ100 ฝ่าเม็ดนะแต่เที่ยวนี้เรานับได้แล้วได้200
100 ฝ่าเม็ด
ฝ่า
นับเลยเหรอคะ
นับ
นับเป็นเม็ดเม็ดกันเลยเหรอคะ
เพราะว่าเราไป เดินนับดูตาม
อ่า
จุดต่างๆเนี่ย
ค่ะพี่ปานีอธิบายให้มิ้นฟังหน่อยเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านเกษตรกรทางบ้านอยากรู้เรื่องราวมั่งอ่ะเริ่มตรงรากอ่ะเราเปรียบเทียบให้ดูตอนที่เราไม่มีเทคนิคการดูแลที่ดี
ก็รากมันจะสั้น
อืม
ไม่ยาวแบบนี้และไม่ขาวรากมันจะออกแดงๆแต่อันนี้รากมันจะขาวและยาว
ค่ะ ไม่ขาวอืม ค่ะอันนี้ก็คือรากขาวรากยาวค่ะ
และรวงก็จะใหญ่ และเม็ดเขาก็จะใส
ค่ะแล้วเรื่องของลำต้นล่ะคะพี่ปานีลำต้นเป็นยังไงบ้าง
ลำต้นเขาก็แข็งแรงนะใบจะตั้ง
ค่ะ อ่า
ใบตั้งชัน
อ๋อก็คือลักษณะลำต้นก็แข็งแรงแล้วก็ใบก็ตั้งวางเข้าแล้วเรามาพูดถึงเรื่องของดินกันหน่อยว่าดินปกติเนี่ยที่เราเห็นเมื่อกี้นี่คือดินมีลักษณะที่ดีใช่ไหมคะพี่ปานีก่อนหน้านี้ดินมีลักษณะยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ดินจะเป็นดินเหนียวไม่ร่วน
ดินเหนียว ไม่ร่วน
จ้ะ
แต่ปัจจุบัน
แล้ว รากพืชมันจะหากินยาก
อ๋อ
อันนี้ดินมันร่วนแล้วมันก็จะหาลงหากินง่ายหน่อย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ให้คำแนะนำกันบ้างดีกว่าให้ความรู้มาขนาดนี้นี่สามารถไปแนะนำเกษตรกรได้หลายๆท่านเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เตรียมเทคนิคต่างๆเพื่อที่จะดูแลข้าวให้มีคุณภาพดีเดี๋ยวว่าช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ให้คำแนะนำพี่ปานีค่ะ
ค่ะ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น เฉพาะ 50 ท่านแรก รับฟรี 1 ไร่เพื่อทดลอง
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วายดีเน็ทเวิร์ค รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
คุณเจอหรือยังทางไปสู่ฝัน
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันน่ะรากขาว รากยาว รากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ ใช่ครับ เพราะเขาใช้บานเย็น 5 พลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นใช้แล้ว รากขาว รากยาว รากแข็งแรง รากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
กว่าจะมาเป็นเขาทรายกาแล็กซี่อย่างทุกวันนี้ผมต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักซ้อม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 ฝึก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 ทุกวัน และในวันนี้ ผมก็เลือกโกเลจินดูแลตัวเองครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
ใช่ครับ เพราะเขาใช้บานเย็น5พลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้กับสถิติการชก 50 ครั้ง ชนะ 49 ครั้ง โดยชนะน็อกถึง 43 ครั้ง เขาทรายกาแล็กซี่ ปัจจุบันยังคงโลดแล่นบนผืนผ้าใบด้วยการเป็นเทรนเนอร์ และมีงานแสดงต่อเนื่องในวงการบันเทิง
โอเคพร้อมครับ
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไร ตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้นและต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ 9 ชนิดดูแลคุณ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
ใช่ครับ เพราะเขาใช้บานเย็น5พลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้เขาทรายกาแล็กซี่
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไรตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้นและต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ 9 ชนิดดูแลคุณ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วาย ดีเน็ทเวิร์ค รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการเกษตรไทยน่ารู้นะคะ ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ให้คำแนะนำกับพี่ปราณีนะคะ ให้ผลผลิตมี คุณภาพดีขนาดนี้แล้วก็ผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ นั่นก็คือพี่หมูปิยดานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พูดคุยกันก่อนถึงการที่มาแนะนำพี่ปานีครั้งแรก เรามาแนะนำยังไงบ้างตอนนั้นข้าวพี่ปานีมีอายุ1เดือน
ค่ะ
1 เดือนครึ่ง
กว่าๆ 1เดือนกว่า
ค่ะ ก็คือพี่ปานีเนี่ยก็คือดูทีวีนะคะรายการของเราแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำนาข้าวนะคะในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดินปัญหาในเรื่องของหนอนแมลงเพลี้ยต่างๆนะคะ
ๆอืม ค่ะ แต่ตอนนี้พี่ปานีเขามีการเตรียมความพร้อมแล้วนะคะพี่หมูเตรียมรอบที่2แล้วใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
ค่ะเตรียมแล้วค่ะ
ปานี ไหน บอกพี่หมูหน่อยว่าทำยังไงบ้างคะ มี3ขั้นตอนเมื่อกี้คุยกันไป
อ
ก็จะ
แล้ว
ืม
เตรียมตอนตีดินหนึ่ง
ค่ะ
ครั้งที่1
ครั้ง
ค่ะ
แล้วครั้งที่ประมาณเดือนหนึ่งก็จะฉีด กรดอะมิโน
ค่ะ
ซิลิก้า
ค่ะ
อา
แล้วก็ปรับสภาพดิน
ค่ะ
ค่ะ
และช่วงที่3ก็จะฉีดเพิ่มผลผลิตประมาณเดือนครึ่ง
ค่ะก็คือเตรียมความพร้อม3ครั้ง
อืม
โอ
พี่หมูลองอธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่ารายละเอียดของการเตรียมความพร้อมในแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องเตรียมยังไงบ้างในครั้งต่อไปที่จะปลูกข้าวค่ะ
้
ค่ะก็คือในช่วงแรกเนี่ยที่เราจะเริ่มทำปลูกนาข้าวนะคะเราก็จะเริ่มจากการเตรียมดินนะคะในช่วงที่เราตีเทือกนะคะเราก็สามารถที่จะฉีดตัวสารปรับสภาพดินลงไปได้เลยนะคะในช่วงนี้ถ้าเราฉีดลงไปปุ๊บเนี่ยเขาจะช่วยย่อยจุลินทรีย์ในดินนะคะแล้วก็จะลดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับข้าวดีดนะคะแล้วเวลาที่เราหว่านข้าวลงไปปุ๊บเนี่ยจะสามารถทำให้ข้าวเนี่ยงอกได้เร็วนะคะเมื่อเจริญเติบโตปุ๊บเนี่ยข้าวเขาก็จะแข็งแรงนะคะแล้วเวลางอกเราสังเกตเลยนะคะข้าวจะขึ้นมาหนามากๆเลยแล้วก็แตกกอจากข้าวบางโดยทั่วไปเนี่ยบางทีแตกขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
3-4 ต้นต่อ1เมล็ดนะคะแต่นาข้าวที่ใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยจะแตกออกมาเป็น10ต้นนะคะ
ค่ะ อืมต่อ 1 กอต่อ1 เมล็ด
มันก็จะทำให้ ต่อ 1เมล็ดนะคะจะแตกออกมาเป็น10ต้นนั่นก็บ่งบอกว่าจะเพิ่มผลผลิตให้เราอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วในครั้งที่2ล่ะคะ
ครั้งที่2เนี่ยเราก็จะเติมในเรื่องของสารปรับสภาพดินอีก1รอบอะนะคะแล้วก็จะใช้ในเรื่องของตัววัคซีนนะคะพอข้าวเริ่มโตปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีพวกหนอนเพลี้ยแมลงต่างๆมานะคะเราก็ใช้สาร
ค่ะ ค่ะ
ตัววัคซีนนะคะกรดอะมิโนและก็ซิลิก้านะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นการป้องกันหนอนเพลี้ยแมลงต่างๆหรือว่าลักษณะที่เป็นหนอนใต้ใบนะคะคือเขาก็จะไม่มากวนเรานะคะ
ค่ะ อืมและครั้งที่3ล่ะคะพี่หมู
ค่ะ ครั้งที่3เนี่ยพอข้าวใกล้ตั้งท้องปุ๊บเนี่ยเราก็จะ ใช้ตัวสารเพิ่มผลผลิตนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นการกระทุ้งรวงข้าวนะคะทำให้ข้าวเนี่ยเต่งออกรวงได้สม่ำเสมอกันนะคะแล้วก็เมล็ดข้าวจะเต่งใสได้น้ำหนักผลผลิตก็จะได้มากขึ้นนะคะแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยคือทางคุณปราณีเองเนี่ยก็คือมาเจอเราในช่วงที่ว่าข้าวประมาณเดือนครึ่งแล้วมันก็จะผ่านในเรื่องของการเตรียมดิน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะคือเป็นข้าวที่ใกล้ออกรวงแล้วอะค่ะเราก็จะใช้ทุกอย่างพร้อมกันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นการเริ่มปลูกข้าวเนี่ยเราก็จะใช้ให้เป็นสเต็ปไปนะคะ
อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อก็คือค่อยๆเริ่มต้นดูแลกันไปทีละขั้นตอนแต่ว่าถ้าเกิดข้าวมีอายุประมาณเนี่ยอย่างพี่ปานีเดือนครึ่งแล้วเราก็สามารถดูแลได้ทันใช่ไหมคะอันนี้เราไม่เกี่ยวกับระยะเวลาว่าเราจะใช้ตอนไหนข้าวอายุเท่าไรเหมือนกันใช่ไหมคะอย่างงี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือถ้าเป็นอยู่ในช่วงที่ข้าวยังไม่ได้ออกรวงนะคะเป็นช่วงตั้งท้องเนี่ยเราสามารถที่จะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงได้อะค่ะเพราะข้าวยังมีช่วงการเติบโตอีกประมาณเดือนครึ่งน่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชม มีข้อสงสัยหรือมีคำถามก็สามารถโทรมาสอบถามที่รายการของเราได้นะคะจะได้ความรู้แล้วก็เทคนิคต่างๆในการนำไปแก้ปัญหาให้ผลผลิตของคุณผู้ชมมีคุณภาพแล้วก็มีผลผลิตที่ดีขึ้นได้ค่ะพี่หมูมิ้นถามเผื่อคุณผู้ชมนิดนึงเพราะว่าเข้ามาตลอดทางของจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยเราจะเห็นลักษณะของข้าวล้ม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเราจะแก้ปัญหาในส่วนนี้เราแก้ทันยังไงบ้างคะ
ก็คือเราเริ่มใช้ตัวสารปรับสภาพดินตั้งแต่แรกนะคะตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้ปุ๊บเนี่ยข้าวที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้ต้นข้าวเนี่ยแข็งแรงนะคะแล้วเวลาที่ มีลมพายุห รือฝนมาเนี่ยก็จะไม่เกิดปัญหาเรื่องข้าวล้มนะคะเพราะการที่เรามีปัญหาเรื่องข้าวล้มเนี่ยก็จะทำให้ผลผลิตเราเนี่ยเสียไปด้วยอะนะคะค่ะ
อืม ค่ะ ก็คือหายไปส่วนหนึ่งเลยที่ล้มไป
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยพี่หมู
อ๋อค่ะก็จริงๆตอนนี้เนี่ยอยากจะให้เกษตรกร เองเนี่ยนะคะหันมานิยมรณรงค์ในเรื่องของการลดละเลิกใช้สารเคมีนะคะแล้วก็มาใช้เป็นลักษณะที่เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะสามารถที่จะลดต้นทุนได้ด้วยนะคะแล้วก็ผักที่ปลูกด้วยเป็นแนวเกษตรอินทรีย์นะคะก็จะได้ราคาที่ดีนะคะแม้แต่ตัวผู้ปลูกเองเนี่ยถ้าซื้อไปรับประทานหรือว่าเอามารับประทานเองเนี่ยก็ปลอดภัยนะคะจะตัดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคต่างๆได้ด้วยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะสุขภาพก็จะดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่ปานีคะฝากถึงเกษตรกรทางบ้านด้วยว่าเรามีเทคนิคดีๆเงี้ยบอกเล่าต่อหน่อยยังไงบ้าง
ฝากให้ทุกคนมาทดลองใช้เพราะมันเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุน
ค่ะ ก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรนอกจากคำว่าดีใจใช่ไหมคะ
ค่ะไม่รู้จะพูดว่าไงดีใจ
<laughs> ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หมูแล้วก็พี่ปานีด้วยนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทางบ้านค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะการทำเกษตรอินทรีย์นะคะถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยสำหรับเกษตรกรไทยโดยเฉพาะประเทศไทยของเรานะคะเป็นประเทศที่ทำเกษตรกรรมนะคะและที่สำคัญอีก2ปีจะเข้าสู่ AEC แล้วหลายๆท่านแล้วก็เกษตรกรในหลายๆพื้นที่นะคะก็ควรที่จะให้ความสนใจกับการทำเกษตรอินทรีย์ให้มากขึ้นค่ะเพราะว่าธรรมชาติก็ต้องอยู่คู่กับธรรมชาติค่ะและที่สำคัญนะคะมินจะฝากถึงโครงการดีๆนะคะก็เรื่องของโครงการดินดีด้วยบานเย็น 100,000 ครอบครัว 100,000 ไร่ค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถโทรมาที่รายการของเราด้วยนะคะเพราะว่าโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่จะให้เกษตรกรในหลายๆพื้นที่แก้ไขปัญหาในเรื่องของดินให้ดินมีลักษณะที่ดีขึ้นค่ะเพราะว่าเมื่อดินดีนะคะลักษณะของพืชผลทางการเกษตรก็จะต้องมีคุณภาพดีแล้วก็มีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการเกษตรไทยน่ารู้ค่ะแล้วกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในวันพุธหน้าเวลา 5:00 ถึง 5:30 ก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะบริษัท ดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัดสารปรับสภาพดินบานเย็นผลิตภัณฑ์โกเลนจินดีและ D10Plus วันนี้มิลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาติดตามกันใหม่สวัสดีค่ะ
พร้อมพาคุณได้ก้าว
ครับปัญหาของเกษตรกรของประเทศไทยณเวลานี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเกิดจากสภาพดินนะครับ เพราะดินเกิดจากการใช้สารเคมีมากๆหรือใช้ปุ๋ยติดต่อกันเป็นระยะเวลานานเนี่ยทำให้ดินหมดสภาพนะครับแต่สารปรับสภาพดินตัวเนี้ย เขาจะมาแก้นะครับในเรื่องของการทำให้ดินเนี่ยนะครับร่วนซุยแล้วก็จะไปเพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะครับทำให้ดินเนี่ยดีขึ้นแล้วก็จะมีพวกไส้ดุงไส้เดือนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับขึ้นมาในดินเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราแก้ปัญหาที่ดินเนี่ยนะครับปัญหาที่ดินเสร็จแล้วเนี่ย ก็ทำให้พืช ไม่ว่าจะเป็นข้าวก็ดีนะครับหรือพืชอื่นๆก็ดีเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ผลผลิตที่ดีขึ้นก็คือจะมีรากนะครับยาวขาวแล้วก็จะเร่งการเจริญเติบโตและพืชก็แข็งแรงนะครับเมื่อพืชแข็งแรงเนี่ยปัญหา ต่างๆที่เป็นอยู่ก็จะหมดไป
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น เฉพาะ 50 ท่านแรก รับฟรี 1 ไร่เพื่อทดลอง
นี้นี่สิดีเน็ทเวิร์ค มีทุกอย่างให้คุณเลือกฝัน ขอเพียงสิ่งเดียว